พูดถึงการท่องเที่ยวแล้วนะคะ อย่างสถานที่ที่เราไปท่องเที่ยวกันก็มักจะมีทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางประวัติศาสตร์กันนะคะ อย่างที่จังหวัดเพชรบุรีนี่นะคะคุณผู้ชมหลายคนชอบไปเที่ยวกันมากเลยค่ะ มีทั้งทะเล มีทั้งภูเขาทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะคะ แต่ว่าไฮไลท์ของที่เพชรบุรีเลยสำหรับตัวกู๊ดเองนะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องของขนมหวานแล้วก็อาหารการกินแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งที่นี่ค่ะขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของขนมหวานโดยเฉพาะหม้อแกงค่ะ พูดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะกินขนมหม้อแกงขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขนมหม้อแกงทานกันเลยนะคะ ส่วนผสมด้านหน้านี้เลยค่ะ ไข่เป็ดค่ะ เผือก หอมแดงซึ่งเราจะเอาไปเจียวนะคะ กะทิ น้ำตาลโตนดค่ะ แล้วก็เกลือ ท้ายสุดก็คือใบเตยนั่นเองค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ การทำหม้อแกงค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เราก็จะเอาหอมเนี่ยนะคะ ไปเจียวค่ะ และเราก็จะใช้ทั้งตัวของหอมเจียวแล้วก็น้ำมันค่ะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ กู๊ดก็เจียวไว้พร้อมแล้วค่ะ งั้นทีนี้นะคะ มาเริ่มต้นจากการตอกไข่ก่อนเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ขนมหม้อแกงเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นคัสตาร์ดอย่างหนึ่งค่ะเขาก็จะใช้ไข่ในการทำขนมค่อนข้างเยอะ ถือได้ว่าเป็นขนมที่ไม่อาจจะไม่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ใช่ขนมไทยแท้สักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าขนมไทยแท้แบบดั้งเดิมจริงๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็แป้งแค่นั้นเองค่ะ การเอาไข่มาใช้เป็นส่วนผสมของการทำขนมเนี่ยเพิ่งมามีในสมัยของอยุธยาในช่วงที่ท้าวทองกีบม้าเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาขนมหลายๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดนะคะ หรือว่าฝอยทองนั่นเองค่ะ นี่ค่ะไข่เป็ดนะคะ ก็เดี๋ยวตีให้เข้ากันนิดนึงก่อนค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ ของขึ้นชื่อของเพชรบุรีนะคะ ก็คือน้ำตาลโตนดค่ะ น้ำตาลโตนดของแท้เลยนะคะ ก็จะต้องมีความนิ่มค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมน่าทานค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ บางทีเนี่ยผู้ผลิตบางที่เขาก็จะใช้น้ำตาลทรายเนี่ยผสมลงไปค่ะ วิธีการที่จะดูนะคะ ว่าเป็นน้ำตาลโตนดแท้หรือเปล่าก็คือเรื่องของเนี่ยแหละค่ะ ความนุ่มนะคะแล้วก็สีต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อน สำคัญที่สุดก็คือกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ จะใส่มากใส่น้อยในเรื่องของน้ำตาลนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตามด้วย นี่เลยค่ะ สมุนไพรพื้นบ้านนะคะของไทยเราค่ะ ใบเตยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก่อนทำนะคะ มั่นใจก่อนค่ะว่ามือของเราสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้มือขยำค่ะ นี่นะคะ ก็ขยำแบบนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามือไม่สะอาดนะคะ ก็จะเป็นขนมที่ไม่สะอาดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยท้องเสียได้ค่ะ คงไม่ดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครเนี่ยทานขนมหม้อแกงที่เราทำแล้วท้องเสียขึ้นมา ขยำนะคะไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดฟองขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะมีฟองเกิดขึ้นแล้วนะคะ ขยำไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าน้ำตาลเนี่ยละลายเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยใส่กะทิลงไปค่ะ เอาใบเตยออกนะคะ นี่ค่ะ ต่อมากะทิค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าจะให้หอมอร่อยจริงๆเลยนะคะ ก็ควรเป็นกะทิที่คั้นสดๆค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าที่อยู่ในนี้เนี่ยบางทีก็จะมีน้ำตาลที่ยังไม่ละลาย แล้วก็มีส่วนของเยื่อไข่ติดอยู่ค่ะ วิธีทำให้ขนมหม้อแกงของเรานะคะ อร่อยน่าทานนุ่มลิ้นค่ะ ก็คือการกรองผ่านผ้าขาวบางนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ สิ่งนี้ล่ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็บีบออกมานะคะ ส่วนผสมของเยื่อไข่หรือว่าน้ำตาลที่ไม่ละลายอย่างที่กู๊ดบอกไปค่ะ ก็จะอยู่ด้านในนี้ละค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ จนหมดค่ะ ถ้าเริ่มจะกรองผ่านยากแล้วก็เอาผ้าขาวบางเนี่ยไปซักก่อนหรือว่าเปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่นอกจากไข่นะคะ แล้วก็น้ำตาลที่เป็นส่วนผสมหลักแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมใส่ลงไปในหม้อแกงก็คือไส้นั่นเองค่ะ เริ่มต้นค่ะจากการนึ่งเผือกก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็เอาเผือกที่เราซื้อมาทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะว่ายิ่งชิ้นเล็กเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งสุกง่ายค่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่เอาไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกออก ทีนี้ก็บี้นะคะ ให้เนื้อเนี่ยละเอียดนิ่มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเปลือกออกนะคะ เผือกนะคะ พอสุกเปลือกก็จะร่อนออกได้ง่ายแบบนี้ละค่ะ จะใช้มือก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้มือนั่นแหละค่ะ ค่อยๆนะคะ บี้เผือกค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ก็รอนะคะ ให้เผือกเนี่ยเย็นลงสักนิดนึงก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมือพองเราได้ค่ะ นี่ค่ะ พอเรายีนะคะ จนละเอียดแบบนี้แล้ว โอเค เอาไปผสมกับส่วนผสมของหม้อแกงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือไปด้วยนะคะ เผอิญว่าลืมใส่ไปตอนแรกค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เกลือเนี่ยควรจะใส่ตอนแรกเลยค่ะ ก็ถ้าช้อนนะคะ มันไม่ได้ผลก็ใช้มือนั่นแหละค่ะ ดีที่สุดค่ะ ขยำนะคะ ให้เขาผสมกัน แล้วก็ให้เผือกเนี่ยกระจายตัวทั่วเลยค่ะ จริงๆที่กู๊ดเคยทานนะคะ คุณผู้ชมมันจะมีสองแบบค่ะ แบบหนึ่งก็เป็นเผือกที่เขายีจนละเอียดแล้วนะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็เป็นเผือกที่เป็นชิ้นๆเล็กๆด้วยค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะให้เนื้อเนียนๆนะคะ ก็ต้องเอาไปปั่นค่ะ แต่ถ้าเอาเผือกไปปั่นแล้วนะคะ บางทีพอเราเอาไปอบเนี่ยหน้าเขาก็จะยุบลงมาเยอะค่ะก็เลือกเอาเลยค่ะว่าใครชอบทานแบบไหนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะเอาหม้อแกงของเราเนี่ยไปอบแล้วค่ะ กู๊ดเปิดเตาอบไว้แล้วนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็ เอาถาดหม้อแกงเนี่ยเข้าไปอบเรียบร้อยแล้วค่ะสำคัญมากเลยนะคะว่าถาดเนี่ยต้องร้อนก่อนค่ะใส่ไปให้เกือบเต็มเลยนะคะเอาเข้าไปอบได้แล้วนะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็เหลือแค่รอเวลาเท่านั้นเองค่ะสักประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะสำหรับขนาดนี้ค่ะถ้าไซส์เล็กก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงกว่านี้ค่ะหอมน่าทานมากเลยนะคะรูปร่างหน้าตาของขนมหม้อแกงฝีมือกู๊ดเองเลยล่ะค่ะถ้าอยากจะรู้ว่าสุกหรือยังนะคะเดี๋ยวเราลองเอามีดเนี่ยจิ้มลงไปก่อนนะคะ ถ้าไม่มีชิ้นส่วนของหม้อแกงติดออกมาแสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเอาน้ำมันทาหน้าก่อนค่ะ หอมเจียวค่ะ เอากลับเข้าไปอบอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้กลิ่นหอมๆของหอมเจียวเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อของขนมค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมหม้อแกงนะคะฝีมือกู๊ดเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็เรียนรู้การทำขนมหม้อแกงกันไปแล้วใครนะคะที่อยากจะลองทำเองไปลองทำได้เลยนะคะอร่อยไม่อร่อยยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันนะคะ